สวัสดีนะครับก็มาต่อกันในส่วนของการทดสอบแล้วกันตอนนี้หลังจากที่ ติดตั้งชุดเบรก Kido Racing เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็น MG5 Turbo เป็นโฉมแรกเนอะ แล้วก็ลูกค้าติดตั้งสตรัท Kido Racing K2 นะครับตัวเบรกเนี่ยต้องบอกว่า ใส่เป็น6 pot mini นะครับ แล้วก็ขนาดจาน 325 มิล เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงวันนี้ผมมากับน้องหมูนะฮะเดี๋ยวเราไป test กัน น้องหมูนั่งเราช่วยบอกพี่ด้วยว่า เจ๋งไม่เจ๋งยังไงดีไม่ดียังไงนะครับ ไป เดี๋ยวผมไปลองหน่อยสิ ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับอุดหนุนทั้งชุดสตรัทแล้วก็ชุดเบรก เฮ้ยสตรัทนั่งดีไหม
นี่
แข็งไหมหมูเอาจริงๆเลยไม่ต้องอวย
ไม่แข็งเท่าไหร่นะ
ใช่ไหมแน่นๆ
แน่นนิ่มเลย
แน่นๆประมาณนี้แหละ ถ้าคุณชอบ feel แน่นๆก็ Kido Racing นะครับ หมูพยายามนั่งพิงไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเบรกเดี๋ยวจะเงือบไปข้างหน้า นะฮะ ผมแตะเบาๆรู้สึกเลยว่านี่ยังไม่ได้เหยียบเลยแค่วางเท้าเองนะ
แน่นอยู่ แต่ก็ไม่รู้
เนี่ย นี่ไง
เนี่ย
โอ้ดูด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  ใช้ได้ ระยะนี่ยังไม่ได้ run-in เท่าไหร่เลยนะฮะ เมื่อกี้ช่างมอสกับช่างบีไปทดสอบมาเนี่ยอย่างมากก็1รอบ บริเวณร้านตรงนี้ก็อยู่ประมาณ5กิโลไม่เกินนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองมั่งว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าดี
อยู่
โอ้
ดูดเลยทีเดียว
ดูเลยไหมหมู
ใช่อยู่เลย
เฮ้ย ก็ คุยกันตรงๆฮะในคลิปนี้ก็ถ่ายไปคุยกันไป เดี๋ยวลองในความเร็วสูงหน่อย โอ้จึกจักจึกจักเลยอะ ดูดิ หมูจะอ้วกไหมเนี่ย
ไม่อ้วก
ไหวไหมเนี่ย
ไม่
ไหวนะ
อยู่
นี้มากับช่างหมูนะครับคันนี้ใส่สายถักเบรกครบ4ล้อเลยนะฮะปกติในชุดเขาจะมีมาให้แต่ด้านหน้านะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปนะฮะต้นคลิปว่า เราจัดให้4เส้นเลยเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าแล้วกัน นะครับ แล้วก็ตัว MG5 Turbo เนี่ย ก็ถือว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ แรงอะรถเทอร์โบยังไงก็แรงระดับหนึ่งตัวนี้ไม่อืดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบรกเดิมหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหากันว่า ไม่ค่อยอยู่ แล้วก็จานนี้เป็นแบบกินลงไปลึกเลยนะหมูนะจานเดิม
ใช่ครับ
นะครับก็ใครใช้อยู่ MG5 จะรู้ดี เพราะนั้นมันก็คือต้องอัปเกรดระบบหรือเปลี่ยนอุปกรณ์เพิ่มเติมแหละนะครับทีนี้ไอ้ครั้นจะใส่พวกจานเบรกตัว XPS อะไรก็ ยังไม่มีจำหน่ายออกมานะครับสำหรับ MG5 แล้วประกอบกับลูกค้าเนี่ยขับรถเร็ว เพราะฉะนั้นการถ้าเกิดขับรถเร็วเป็นประจำแล้ว ถ้าจะลงทุนจริงๆการใส่เบรกใหญ่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็เพียงพอนะฮะ ส่วนจานเนี่ยเหตุผลที่อย่างที่บอกไปทางต้นคลิปเนอะว่าทำไมผมถึงแนะนำแค่325 มิลเพราะว่าผมมองว่าถ้าใหญ่กว่านี้มันก็จะ หนักรถมันไม่หนักอ่ะมันใหญ่เกินไปไม่ balance กับเบรกหลัง นะครับ ไหนลองกันหน่อยสิ เอาประมาณหนึ่งโหรถวิ่งดีนะ เบรก มีเนินมีเนิน
นิ่ม
ฮะ ดีนะ
เบรกนิ่มๆ
นุ่มเลย ดีครับมีเนินชะลอความเร็ว ไปลองดูไปกันต่อ
เร้าใจ
ฮะ
เร้าใจอะ
เล้าใจเสียหมูเขาชอบเสียงแบบนี้ ไปครับ ไหนลองดูซิในความเร็วสูงเป็นไง ลูกค้าน่าจะแมปมาแล้วคันนี้ ถ้ามาจากนิวแนะนำผมว่าแมปแน่เลย 100ลองก่อนเบรก เป็นไง
อยู่เว้ย
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ นะครับ ผ้ายังจับไม่เต็มนะ
นั่นนั่น
เดี๋ยวขออีกอันนี้120รอบนี้ถ้าได้นะ120จับไว้นะ <laughs> อ่ะเบรก120นี่เฮ้ยลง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 เดี๋ยวแท็กซี่ก็จะหาว่ากวนนึกว่าเบรกให้เขาออก ขออีกที อ่ะเบรก
โอ้โห
เป็นไง
อยู่เว้ย
รู้สึกเลยว่าตัวหมูลอยไปข้างหน้าแล้วเมื่อกี้เนี่ย
หมาข้างหน้านี้ได้
ถ้าไม่คาด belt เนี่ย
ไปแล้ว
ไปข้างหน้าเลย
ไปแล้ว
นี่เดี๋ยวให้ดูช่างหมูผมอนุญาตอย่าตกใจ เดี๋ยวดูตอนเบรกได้ว่าช่างหมูผมมีอาการไง ขออีกทีหนึ่งไม่ผมบอกแล้วไม่โหนเดี๋ยวรู้เรื่อง เอาเบรก ไปข้างหน้าเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมเอวพุ่งไปข้างหน้าเลย
เออรัดไว้
นะครับรัดไว้ถ้าไม่มี belt เนี่ยเรียบร้อยเลย ดีครับน้ำหนักดี แต่นิดเดียวขออนุญาตถ่ายเท้านะครับ นี่ครับ ใช้เบรกนิดเดียวเองครับ นิดเดียวจริงๆก็ไปละ <coughs> ก็ถือว่า ถูกใจนะสำหรับผมเนี่ยโอเคเลยพอใจกับสิ่งที่ผมคิดและคาดหวังไว้ว่าอยากให้มันออกมาแบบนี้นะครับคือเบรกเนี่ยสำคัญว่าไม่ใช่เบรกดีอย่างเดียวเบรกหัวทิ่มแต่หัวทิ่มแต่เบาก็เบาเนี่ยเบาเท้ามากแล้วดูดแล้วเติม อย่างเงี้ยเห็นนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เบรกให้มันแบบเอียดอาร์ตเลยนะเพราะว่าขอ run ก่อนดีกว่า สักทีไหมล่ะอีกสักทีไหมล่ะ
ใจ เลย
ยาวไปดีกว่ายาวไปดีกว่าถ้าเกิดจะจัดอีกทีหนึ่งยาวดีกว่า <laughs> โอ้หมูลอยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่พี่อยู่
โอ้พี่แกล้งผมนี่ไม่ได้แกล้งฮะ ก็อยากจะลองแบบเขาเรียกว่าจับแรงนิดนึงดูบ้าง นะครับ จริงๆแล้วเบรกใหญ่ๆเนี่ยบางคนเขาก็หลายวัตถุประสงค์บางคนอยากใส่แบบใหญ่เต็มเหนียวเพราะว่ามองในเรื่องของความสวยงามความหล่อก็พูดกันตรงๆ แต่ถ้ามองในเรื่องของการใช้งานความพอเพียงในการใช้งาน สำหรับผมนะ ผมอาจจะไม่เน้นใส่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ และสิ่งที่ผมจะคำนวณถึงเสมอผมก็จะพูดถึงเรื่องของน้ำหนักครับ เพราะว่าการใส่อุปกรณ์เข้าไปในตัวรถแล้วมีน้ำหนักเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆเนี่ย มันก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้ระบบการทำงานของช่วงล่างและก็เบรกเนี่ยทำงานได้ ประสิทธิภาพลดลงแล้วกัน ถ้าเป็นในส่วนของ ในการทำให้เบาขึ้นแน่นอนมันตรงกันข้ามเลยคือมันจะทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกตัวอัตราเร่งต่างๆรถก็จะมีน้ำหนักที่ล้อ เบากว่าเดิมนะครับ แล้วก็เวลาช่วงล่างทำงานเนี่ยน้ำหนักน้อยกว่าเบากว่ามันก็จะมีความคมมากกว่า ดูอีกทีหนึ่ง หมูบอกเล่นอีกแล้วเอาเบรก3 2 1เก่งเลยเก่งเลยอ่ะเก่งเลยอ่ะ
เฮ้ย
เก่งเลยอ่ะ
ไปข้างหน้า
ดีไหมหมู
เลยอยู่
ตั้งแต่นั่งมานี่เร้าใจสุดไหมเบรก
เราเสียงเราด้วย
จะได้รู้นะครับว่าการอัปเกรดตัวเบรกเนี่ยทำแล้วมันเห็นผลจริงๆไม่ได้ใส่เพื่อหล่อครับสำหรับผมความสวยงามเป็นสิ่งที่ตามมา แต่สมรรถนะหรือประสิทธิภาพในการหยุดรถต่างหากที่ เป็นหัวใจหลักนะครับ นะผมต้องขอบคุณลูกค้า ท่านนี้มากคุณแมนนะครับพี่แมนเนี่ย ก็อุดหนุนตั้งแต่ชุดสตรัท Kido Racing ที่เป็นตัว K2 นะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยลูกค้าถามถึงเรื่องเบรกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็แนะนำว่าเอาลองใช้ตัวสตรัทก่อนนะ แล้วค่อยดูกันครับว่าถูกใจกับแบรนด์ Kido Racing หรือเปล่าเราค่อยมาดูกันต่อว่าจะเอาเบรกหรือยังไงกันต่อดี ท้ายที่สุดไม่นานเลยครับ ลูกค้า สั่งตามเข้ามาเลยบอกโอเคต้องการที่จะ เอาเบรกตัว Kido Racing นะแต่ผมก็แจ้งไปอีก ตัวนี้ไม่เคยใส่เลยนะครับไม่เคยติดตั้งนะครับต้องมาวัดกัน นะครับวัดกันเนี่ยทีมงานผมก็วัดเนี่ยน้องหมูก็ช่วยกับช่างกี้กับท่านอื่นวัดกัน เพื่อจะหา ตำแหน่งการยึดอะไรต่างๆแล้วทำข้อมูลส่งไปที่ไต้หวันแล้วก็ไต้หวันก็จะได้ขึ้นตัวขาหรือตัว bracket มาให้นั่นแหละครับ ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างเป็นการดีไซน์เป็นการ custom ขึ้นมาใหม่แล้วกันแล้วก็ตรงรุ่นกับ MG5 คันนี้เป็นคันแรกที่ได้ใช้ ถือว่า เป็นลูกค้า Kido Racing ตัวจริงเลยนะสุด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  นี่ ถ้าผมให้หมูถือกล้องเนี่ยผมคิดว่า น่าจะกล้องกระเด็น
ไปข้างหน้า
ใช่ไหม
ใช่
น่าจะกล้องกระเด็นเอ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปรอชมอีกครั้งหนึ่ง หมูบอกเอาแล้วหันกล้องมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีเฮ อ่ะไป เอาพอประมาณแล้วกันนะไม่ได้เร็วมากไม่ต้องกลัว นะครับเราไม่รังแกเราไม่แกล้งน้องครับเอา เบรกครับ <laughs> ดู เฮ้ยแรงว่ะอยู่ว่ะ
อยู่เว้ย
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเข็มมาอีกทีแล้วกัน ไม่ได้เล่นนะเอาจริงๆถ่ายให้ดูจริงๆด้านหลังไม่มีรถนะครับไม่ดราม่า อ่ะความเร็ว100นะครับโดยประมาณแล้วกัน110ข้างหน้ามีรถปูนเบรกนะครับ โหลงแบบ โดดลงมาเลย โดดลงมาเลย ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ พอละเนอะเหนื่อยละหมูบอก พี่อย่าเล่นอีกนะผมเหนื่อยผมเหนื่อย ก็ เอาเป็นว่าในส่วนของการทดสอบโดยทีมงาน V9 Race Shop ผมกล้าตอบได้เลยว่าแป้นเบรกดีเบามาก แป้นเบรกเนี่ยผมแตะขออภัยอีกรอบนึงเนี่ยผมแตะเนี่ย ผมใช้น้ำหนักแค่ปลายเท้ากดแค่เนี้ย กดแค่เนี้ย นะหมูก็นั่งดูอยู่กับพี่นะในคลิป
อยู่เลย ใช่อยู่
คือเบาผมไม่ได้กดเยอะเนี่ยผมใช้แค่ปลายเท้าจริงๆแค่ย้ายมากดเท่านั้นครับ นี่ถ้าเกิดว่าผ้าเบรกจับเต็มกว่านี้นะรู้เรื่อง แล้วก็อีกหนึ่งข้อ เดี๋ยวลองดูว่าจับช้าๆเบรกมีเสียงมาอึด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 ไหม เดี๋ยวรอตรงนี้ไม่สะดวกข้างหน้าดีกว่า คือเบรกแต่งบางอันเนี่ยผ้าเบรกที่ให้มาอาจจะมีเสียงได้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า Kido Racing ที่เขาให้ผ้ามาเนี่ยผ้าเบรกของเขาใช้ไปแล้วมีเสียงหรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่เรานั่งมาเงียบสนิท
เงียบเลยไม่มีเสียง
นะไม่เหมือนผ้าเบรกซิ่งหลายๆยี่ห้อใช่ป่ะที่หมูเคยได้ยินเสียงไหมเสียงนั้นน่ะ
เคยพี่
มันจะดังแบบอืดอืดใช่ไหม
ตอนแตะพี่
น้องยังรู้เลยนะครับว่าตอนแตะเบรกเนี่ย เสียงมันจะแบบ มันจะดังเข้ามาในรถอ่ะคลืด อันนี้ยังไม่เจอนะครับ แล้วก็สำหรับผม Kido Racing สตาร์ทแข็งไหม
ไม่แข็งเลย
แน่น
แน่นด้วย
ไม่เขย่าเท่าไหร่นะนิ่งๆนะ
ใช่เวลาลงก็นิ่มเลย
แต่มันไม่นิ่มแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้นิ่มแบบผู้ดีพูดตรงๆเดียวนะ
ใช่ไม่นิ่มแบบพูดไปเลย
เนี่ยครับความเร็วต่ำควบคุมได้ เดี๋ยวเราดูจังหวะเบรกตรงนี้นิดนึง ดีดีดี ชัดเจนเลย โอ้แค่ปลายเท้าวางเองอะ ไม่ต้องลงน้ำหนักเท้าเยอะเลยครับ เนี่ยแล้วก็เบรกจังหวะเงี้ย เนี่ยไม่มีนะ
ไม่มีพี่
เนี่ยผมย้ำอย่างเงี้ย
อืม
อึดอึดอันนี้คือปกติเลยนี่คือเสียงรถ standard เลย
ใช่ย้ำ
แต่ถ้าเป็นผ้าเบรกบางตัวนะอืดอืดอืด เนี่ยครับถือว่าเขาก็ให้ผ้าเบรกมาดีนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวจานแล้วกันว่าจับเต็มหรือยัง ต้องบอกเลยว่า ผ่านสำหรับผมดีเลย คุ้มค่าเงินลูกค้าแน่นอน <coughs> ขออภัย เนี่ยเบรกมันดูดอะเบรกมันดูดติดคอเลย <laughs> เบรกครับ
ทีมเลยครับ
ตอนผมไปลองกับลูกค้านี่สงสัยเดี๋ยวผมต้อง ยันขาดีๆนะ ยันขาดีๆนะ ที่บอกครับเราใช้รถเบรกก็สำคัญนะฮะเบรกดีก็ขับมั่นใจช่วงล่างดีก็ขับเพลินนะครับ เอาละ ได้ละ เดี๋ยวน้องหมูมาเนี่ยเดี๋ยวลองดูเนี่ยขยับรถกันช้าๆ ไม่อึดไม่อึดเลยนะ
ไม่มี
เอาละเดี๋ยวรอบต่อไปขอผมไปลองกับลูกค้าบ้างเดี๋ยวให้น้องหมูหมดรอบละน้องหมูไปเล่าประสบการณ์ ให้ทีมงานฟังด้วยนะฮะว่าเบรกเป็นยังไงเดี๋ยวลงไปดูกันครับ ก็หลังจากที่เราไป run-in กันมานะครับที่ช่างมอสกับช่างบีไปผมไป ผ้าก็ยังจับไม่เต็มนะจานยังไม่เงาเลยนะ ยังนี่ยังจับไม่เต็มหน้าเลย นะครับดูรอยได้ นี่ ถ้าจับเต็มๆนี่สงสัย โดดหัวทิ่มเลยอ่ะเอาเป็นว่า สำหรับการทดสอบโดยทีมงานก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ชมตอนไป test กับลูกค้าแล้วเดี๋ยวเจอกันก็เดี๋ยวไปทดสอบกันนะฮะก็ขอบคุณลูกค้านะครับอนุญาตให้ถ่ายเดี๋ยวไปลองดูกันว่า feeling เบรก <coughs> คนจ่ายเงินขับเองเป็นยังไง นะครับ เบรกได้เลยครับผมเกาะไว้อยู่ <laughs> เพราะเมื่อกี้ผมลองแล้ว สตรัทใช้งานมาสักระยะเป็นไงบ้างครับพี่
ดีเลยครับ
แข็งมากไปไหม
ช่วงแรกมันก็รู้สึกกระด้างบ้างนิดนิด
ใช่ไหม
แต่พอใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็
ตอน นี้ถึงทะลุพันไปแล้วมั้งครับ
ทะลุแล้วครับก็
อ๋อ
รู้สึกว่าดีเลยมันนิ่มขึ้นมา
ครับ นะครับเพราะว่าอย่างที่เคยอธิบายกันไปเนื้อสตรัทหลายๆคันหรือหลายๆรุ่น อย่าเพิ่งไปวัดกันที่ตอนติดตั้งเสร็จต้องวิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ลองใช้งานดู อย่างเบรกตอนนี้เนี่ยผ้าเบรกก็ยังเมื่อกี้นั่งดูจานกันยังไม่เข้าเลย เพิ่งไปหน่อยเดียวเองนะครับแต่เบรกได้ขนาดแบบเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ถือว่าโอเคเลย ที่ไปลองกับน้องหมูนะฮะน้องหมูนี่ถ้าไม่คาดเบลต์นี่น่าจะบินออกไปแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ตอนผมขึ้นมาบนรถเอาสารภาพเลยเนี่ยมีรอยแก้วน้ำลูกค้าบินมาแน่นอนทั้งมอสทั้งบีไปลอง เอาผ้ามาเช็ดไปเรียบร้อยแล้วแก้วเยติยังเหาะได้เลยครับ ถือว่า แรงจีทำได้ดี นะครับ น้ำหนักเป็นไงพี่แป้นตอนนี้เบาไหม
เบาครับ
เบาใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองดูครับ แล้วก็เสียงสำคัญสุดนะครับไม่มีเสียงกุ๊กกักนะครับ อีกหนึ่งข้อที่ผมบอกเสมอว่า มีลูกค้าผมที่เป็น Toyota Majesty เดี๋ยวเราซอยหน้าเลี้ยวซ้ายพี่ซอย10ใกล้ละ เป็น Toyota Majesty นะครับ ลูกค้าเนี่ยอยู่พัทยา พี่โจขออนุญาตพูดถึงเลยพี่โจบอก เขาก็ถามถึงเบรกเหมือนกันเขาบอกเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเปลี่ยนยาง Majesty จะเปลี่ยนล้อใหญ่แล้วเดี๋ยวค่อยสั่งเบรก นะครับแล้วก็ได้คุยแลกเปลี่ยนกันก้าวตรงๆเขาก็บอกว่าเขาเคยใส่ ตัวเบรก มือสองมา แต่มันมีปัญหาเสียงกุ๊กกักนี่แหละที่เขาไม่ชอบ เพราะว่า ตัวปั๊มมันอาจจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับอย่างที่ผมอธิบายไป นะครับมันอยู่ที่เราหาของได้แล้วกันว่าสภาพไหนเอางี้ดีกว่า บางคนได้มาเนี่ยเห็นเขาขายถูกบางทีมันไม่จบครับ นะครับ และท้ายที่สุดพี่โจก็ไปใส่เบรก แบบเนี้ย บอกว่าเบรกแต่งเบรกไต้หวันอะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับเหมือนกัน จบแบบนี้เหมือนกันเขาบอกว่าเขายอมจบแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีปัญหาตามมานะครับจ่ายแล้วมันจบแล้วก็ ของก็มีรับประกันให้นะครับตัวปั๊มอย่างที่บอกครับรับประกันให้3ปีครับ Kido Racing เขาดูแลให้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทางซ้ายกันดูแล้วเดี๋ยวกดยาวๆได้เลยพี่ เราไปเบรกตรงนู้นก็ได้ตรงนี้เราจะลดเยอะนิดนึง
ก็ ดึบนะครับ
ใช้น้ำหนักน้อยไหมเบาเลยใช่ไหมครับ นี่ยังไม่ได้พูดง่าย ต้องบอกว่า ใช้แค่ปลายเท้าเองนะ
ใช่
ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้ ผมไม่กล้ากระทืบอะคันนี้เอาง่ายๆตอนนี้ผมกดเนี่ย
น่าจะหัวทิ่มนะ
ใช่แล้วคนนั่งถ้าเกิดคนขับกดแบบนั้นเนี่ยคนนั่งต้องคาด belt ไม่คาดเนี่ยลอยนะครับเหมือนน้องหมูเมื่อกี้นี้ นะครับในตอนก่อนหน้านี้ที่ไปลองผมลองเบรกเนี่ยหมูเนี่ย ผมถึงบอกต้องโหนนะข้างซ้ายเนี่ยถ้าไม่โหนเนี่ย พุงเนี่ยลอยไปข้างหน้าตึ๊บตึ๊บไปติดอยู่กับ belt เลย นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตั้งแต่ขับมาก็ใช้แค่ปลายเท้าเหมือนที่ลูกค้าขับเลยก็คือมันเบา สิ่งหนึ่งที่เบาผมบอกเลยมันเกิดจากตัวสายถักเบรกนะครับ สายถักเบรกเนี่ยทำให้แป้นเบรกเบานะครับ กดแล้วน้ำหนักไม่ค่อยเสียแรงกดแล้วปุ๊บตามเท้าได้เลย เนี่ยลองดูลูกค้าขับได้
ใช้แค่ ปลายเท้าก็
ใช่พอแล้วเนี่ยขับง่ายขับสบายขึ้นเยอะนะครับ
เยอะแล้ว
มีช่วงเติมจังหวะอย่างเงี้ยยังไม่ดูดผมบอกเลยยังไม่ดูดเพราะว่าผ้ามันยังใหม่อยู่มันยังไม่เข้ากับจานครับ ต้องใช้ไปสัก ถ้ารถเดิม run-in ประมาณ100 โลผมว่าเนี้ยน่าจะมีเกือบ200เพราะว่าจานมันใหญ่พอจานมันใหญ่เบรกมันไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้น นะครับ มันก็ไม่ต้องกดเยอะ คันนี้ remap ไหมครับ
ยังเลยครับ
อ๋อยังใช่ไหม ผมนึกว่ารีแล้วนะเนี่ยถ้าเจอนิวเข้าไปเนี่ยน่าจะรีแล้ว <laughs> ก็ถือว่าอย่างที่บอกครับ ที่ในคลิปที่เราเห็นอัตราเร่งกันนั่นคือเดิมๆนะเดิมๆ ตัว MG5 เนี่ยที่เคยเห็น remap เอาผมพูดตรงๆผมว่า MG5 <coughs> คันแรกๆที่ remap แล้วแบบเห็นม้า ผมเป็นคนพาไปทำเองอะผมพูดแค่นี้แหละ เอาว่างั้นแหละแต่ช่างมันเถอะเรื่องนั้นมันนานละ เอาเป็นว่าอยากให้รู้ว่าเราสัมผัสกับ MG มานานไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเจอครับแล้วผมถึงเข้าใจว่า รุ่นนี้จริงๆเป็นรุ่นที่น่าขับ นะครับถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ผมไม่ได้ลองแต่ผมว่ารุ่นใหม่มันคนละแนวเลย ตัวใหม่อาจจะได้ตัวถงตัวถังแล้วก็ตัวรถยังไงก็เล็กกว่ารุ่นนี้ผมยังไม่ได้ลองนะแต่ผมว่าเล็กกว่าแน่นอนด้วยมิติของตัวรถนะฮะไม่เหมือนตัว MG5 ตัวนี้ นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ ก็แตกต่างเลยคนละคอนเซปต์กันเลยถ้าอยากได้แบบขับสนุก วันนี้ MG5 Turbo ผมว่า ก็เป็นรถที่ ยังเล่นได้นะยังถ้าเกิดคุณชอบเพราะว่า ราคาค่าตัวมือสองผมว่าวันนี้ ไม่ได้สูงแล้วก็ คนอาจจะมองว่าเครื่องยนต์ไม่ได้แบบทันสมัยมากแต่คุณรู้เปล่ามันไม่จุกจิก คันที่ผมเห็นมา ไม่จุกจิกนะครับต้องบอกก่อนนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้อืดนะครับ ความเร็วเนี่ยความเร็วปลายเนี่ยระดับ200เนี่ยไปได้สบายๆนะครับ นะครับถ้าเกิดคนที่รีมาเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยผมเคยเอารถผมเนี่ย Accord ตาเพชรนะครับ H22A นะครับ Prelude นะครับ200 ม้าอาจจะเป็นม้าเก่าญี่ปุ่นไม่สมบูรณ์แต่มาเกียร์กระปุกนะครับเกียร์ธรรมดาไล่กันเนี่ย สูสีเลยคู่ขี้เลยผมพูดเลยออกตัวไม่ดีโดน MG เล่นด้วย ต้องสับเกียร์ดีๆเลยคือแบบความเร็วไต่คู่กันไปจนถึงระดับ100 160 170เนี่ยมันไปพอๆกันเลยเบรกได้นะพี่ ถ้าจะลอง นี่เดี๋ยวเรากลับรถข้างหน้านี้ก็ได้ฮะ ตรงนี้ก็ได้ครับซอยนี้ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นใครที่ มองรถแล้วคิดว่าจะเอามาเล่นมาทำสนุก ตัวเนี้ยเล่นได้ แล้วก็แต่ข้อมูลไม่ชัวร์เขาบอกพื้นฐานตัวนี้เป็นเครื่องมาจากทาง เขาเรียกว่า มาทางสายยุโรปอะเชฟหรือโอเปิลหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจ นะครับตัวนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ระบบเครื่องยนต์เนี่ย ไม่จุกจิกนะครับตัวเซ็นเซอร์ก็มีน้อย ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเท่าไหร่ นะครับการทำงานของเกียร์ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะผมว่าไม่มีอาการหน่วงอะไรนะครับ ตัวที่หน่วงจะเป็น MG3 ตัวเก่ากับ MG6 ลองดูครับ นี่ครับสังเกตได้ครับลูกค้าใช้แป้นเบาๆเท่านั้น ตืบได้เลยนะครับพี่ผมยันได้นะครับไม่ต้องกลัวครับลองได้เลยครับจะได้รู้ครับ
ถ้าแบบว่าฉุกเฉินจริงๆใช่ไหมครับ
ลูกค้า ลองแล้วครับ นี่ใช้แค่ปลายเท้าเองนะ
นิดเดียวเองครับ
<laughs>
เหมือนจะยังเหยียบยังไม่สุดเลยด้วยซ้ำ
นะครับ แต่ก็ยังให้ความนุ่ม
ครับนุ่มอยู่
คือไม่ได้ขับยาก นะครับ นี่แหละครับที่ผมไม่ให้ลูกค้าใส่ใหญ่มาก ผมบอกเลยผมกลัว เพราะเราเคยลองรถคันที่เขาใส่จานใหญ่ๆมาแล้วแล้วใส่แต่ข้างหน้า มันเบรกทีเนี่ยมันแทบจะกระชากวิญญาณออกจากร่างเลยนะครับ อาจจะต้องใช้คำนั้นจริงๆนะ คือเบรกแล้วคิดถึงเลยว่าเราอยู่แล้วคันข้างหลังจะอยู่หรือเปล่า เพราะถ้ามันอยู่เกินเนี่ย มันเหมาะกับการใช้ใน circuit แต่ในชีวิตจริงพอลูกค้าเอามาขับมาใช้งานนะครับมันรู้สึกว่าเกินความจำเป็นไป อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ถ้าคุณอยากใส่ใหญ่ก็มันเป็นเงินลูกค้าต้องพูดอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าให้ช่างแนะนำก็แนะนำประมาณนี้พอแล้ว แล้วใส่ใหญ่ก็แพงกว่าครับค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นอีก ก็โดยรวมถือว่าต่าง
ต่างเลย
คุ้มค่าไหมครับ
คุ้มครับ
เอาได้ตามที่หวังไหมครับ
ได้ตามหวังเลย
นะครับได้ตามหวังลูกค้าผมก็ happy แล้วล่ะ นะครับก็ถามว่าทำไมผมอยากรู้เพราะว่าหนึ่งเราเลือกให้ลูกค้าบางทีสเปคมันเล็กไปไหมเดี๋ยวลูกค้าบางคนอาจจะชอบแบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเบรกบางคนก็ชอบไงเบรกแบบกระชากวิญญาณเลยปึ๊กอย่างเงี้ย แต่สำหรับผมมองว่าเท่าที่ดูลูกค้าใช้งานแล้วแค่นี้ก็น่าจะพอนะ แล้วเบรกแรงอ่ะเราก็ไม่ต้องกลัวมันล็อกนะครับ แต่ไง ABS ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยดูดิ แล้วบอกเลยนะคนใส่เบรกใหญ่นะถ้าช่วงล่างเดิมๆนะไม่ได้ ดิ้นเชื่อผมเพราะว่าน้ำหนักมันเหวี่ยง นะครับอันนี้มีสตรัทมีอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ครบละ ขับง่ายขับสนุกขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ ให้โอกาสร้าน V9 Race Shop นะฮะลูกค้านะครับคุณแมนนะครับต้องขอบคุณมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่า พี่เขากล้ามากเพราะเบรกชุดนี้ มันก็ไม่มีใครเคยใส่มาก่อน แถม MG5 ก็ต้องมาวัดใหม่อีกนะครับแต่เราก็ดูแลให้เอาจนได้นะครับ นะฮะขาก็มีการแก้หนึ่งครั้งเนี่ยแหละทางเมืองนอกก็ส่งมาใหม่จนเป็นงานที่คุณเห็นวันนี้นะฮะ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เพจร้านนะครับหรือว่าทักเข้ามาใน LINE แอดก็ได้เบอร์โทรเนี่ย อาจจะแบบได้แค่ในช่วงเวลาทำการเนอะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่เอาไว้ก่อนก็ได้0816111623นะครับ0816111623ยังไงทักเพจเข้ามาดีกว่าแล้วกันแล้วขอบคุณนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีนะครับบ๊ายบายอีกสักนิดนึงนะครับดูครับนี่ครับจานเบรกเดิมดูสภาพการใช้งาน มันไม่พอแล้วครับเนี่ยเห็นไหมลูกค้าถึงต้องอัพนะฮะ MG จะเจอกันบ่อยนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ